ในที่สุด Seltos นั้นก็ได้ทำตลาดถึง สาม ปีในฐานะ crossover ที่มีขนาดตรงใจลูกค้ามากที่สุดณเวลานี้ มาดูกันว่ามาดูว่าเขาจัดระเบียบเส้นสายตัวรถให้เรียบร้อยและน่าใช้งานขนาดไหน มาดูกันเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็คือ ข้อแรกกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้น โดยจะมีเส้นสายที่รองรับกับไฟหน้า ซึ่งจุดที่สองจะเปลี่ยนที่ตรงนี้ครับ เส้นสายนั้นก็จะปรับเส้นให้มันดูตื่นตามากขึ้น แต่ไม่ได้มาแบบเส้นรกรุงรังเหมือนกับรุ่นที่ผ่านมานะ มาจะเป็นแบบเส้นเรียบๆเล็กๆเลย เพื่อเป็นการพัฒนาดีไซน์ให้ดูน่าใช้มากขึ้น กันชนหน้าก็เปลี่ยนใหม่ด้วยเช่นกันครับ พร้อมกับใช้รากกันชนตกแต่งด้วยสีเงิน แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าทรงแนวตั้ง เมื่อมองโดยรวมแล้วพบว่ากันชนหน้านะครับ ก็มีความเรียบง่าย แต่ไม่ได้ทิ้งงานออกแบบเอาใจวัยรุ่นแต่อย่างใด ส่วนด้านข้างนะครับ ปรับลายล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ให้ดูเรียบร้อยขึ้น แต่เอ๊ะทำไมแอบคล้ายๆ Subaru เอ็กซ์ วี รุ่นโฉมปัจจุบันหว่า ส่วนไฟท้ายนะครับ ลดความซับซ้อนลงตรงที่ว่า ตัวโครงมันต่างๆนั้นจะเกลาให้มันดูน่าใช้งานและเรียบหรูขึ้น พร้อมคิ้วเหนือป้ายทะเบียนที่มารวมกันเป็นไฟท้ายเลย ทำให้ได้ไฟท้ายเป็นแบบตัว N นะครับ ก็คือว่าเส้นนั้นจะยาวตั้งแต่ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวาเป็นรูปตัว N พร้อมกับโลโก้เกียร์ตรงกลาง และคิ้วเหนือป้ายทะเบียนนะครับ ก็ไม่มีอีกต่อไปเพราะว่าไฟท้ายที่ลากมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับก็จะมีการย้ายไฟถอยมาไว้ที่กันชนหลังพร้อมกับแถบสะท้อนแสง และตกแต่งกันชนหลังให้ดูบึกบึนขึ้น เรียกได้เลยว่างานออกแบบในภาพรวมนั้นก็ถือว่าพยายามปรับปรุงให้ดูน่าใช้มากขึ้นทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ได้จำกัดแค่วัยรุ่นอย่างเดียว ซึ่งจะมีดีไซน์ที่ดูชวนปวดหัวมากในมุมมองของพวกเขานะ เข้ามาที่ข้างในนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแบบน่าจะยกแผงเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นวัสดุที่ดูดีขึ้นนะครับ ที่มีการบุนุ่มพร้อมเสริมลายตะเข็บ และเสริมไฟส่องสว่างที่สามารถเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ มาตรวัดและชุดเครื่องเสียงรวมเป็นแผงเดียวกันนะครับ มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้วทั้งสองจอเลยมาจากรุ่นพี่หลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เค ทรี บ้าง Carnival บ้าง เค ไฟว์ บ้าง หรือจะเป็นเกียร์นิโร่รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานนี้ ช่องแอร์นั้นก็จะปรับรูปทรงให้มันดูเรียบง่ายขึ้นก็คือมาเป็นแบบเส้นเดี่ยวๆเลยพร้อมกรอบที่ดูน่าใช้งานมากขึ้น ระบบปรับอากาศนั้นยังเป็นอัตโนมัติโซนเดียวอยู่แต่ทุกท่านครับ ทำไมปุ่มมันเยอะจัง คำตอบก็คือว่าปุ่มชุดเครื่องเสียงนั้นจากเดิมที่อยู่ด้านบนก็ย้ายมาไว้ที่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับแผงคอนโซลกลางที่ออกแบบใหม่ให้ดูเรียบร้อยขึ้น หนึ่งในนั้นก็คือสวิตช์เกียร์นะครับที่เป็นแบบปุ่มหมุน แล้วก็จะมีปุ่มพวกควบคุมฮีตเตอร์ต่างๆ ก็ระบบโหมดช่วยเหลือการขับขี่ อันนี้ก็จะปรับให้ดูเรียบง่ายแต่มีความล้ำมากขึ้น ส่วนพวงมาลัยสามก้านดีไซน์ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ ทั้งนี้นะครับก็จะมีการปรับเบาะให้มันดูเรียบร้อยและน่าใช้งานมากขึ้น เรียกได้เลยว่างานนี้เกียร์ก็ไม่ได้เชนเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับณเวลานี้ข้อมูลอื่นๆยังไม่เปิดเผยนะครับ ซึ่งจะรอกันได้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ แล้วเราจะดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงขุมพลังและออปชั่นอะไรต่างๆอีกหรือเปล่า และราคาเท่าไหร่สำหรับตลาดเกาหลีเหนือ เราดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ